อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับ มีคำถามจากเพื่อนๆที่บ้านว่าผมความดันสูง มีวิธีการลดความดันโดยไม่ใช้ยาไหมครับ ผมไปหาคำตอบแล้วครับ รู้ไหมว่าปัจจุบันคนไทยเป็นความดันสูงเยอะขนาดไหนครับ3คนเป็น 1 คนครับ แล้วรู้ไหมว่าสาเหตุมันคืออะไร เราจะได้รู้วิธีการแก้ครับ
เรามีการทดลองผลิตเส้นเลือดเทียมโดยใช้ฟิล์มพิเศษในการทำเส้นเลือด นี่คือฟิล์มพิเศษจำลองเป็นเส้นเลือด จำลองน้ำสีแดงแทนเลือดเติมเข้าไปในเส้นเลือด เติมน้ำลงไปเพื่อให้จำลองว่ารอบข้างเป็นเซลล์และนี่คือเส้นเลือด เวลาผ่านไปชั่วโมงครึ่งไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเรากินเค็มหรือเอาเกลือเข้าไปในเส้นเลือด เส้นเลือดจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรดูกันครับ
นี่คือเกลือเราเอามาผสมในน้ำแดงที่จำลองว่าเป็นเลือด เทเข้าไป เอาเลือดเทียมที่ผสมเกลืออยู่เทลงในเส้นเลือดจำลองนี้เข้าไปข้างใน เวลาผ่านไปแค่ 12 นาทีเท่านั้นนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงครับ บวมขึ้น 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 บวมจนเส้นเลือดจะใกล้จะแตกแล้วครับ
ดูใหม่อีกทีนึงครับ
ดูใหม่นะครับ นี่คือภาพของเลือดที่มีเกลือในตอนแรกนะครับ พอผ่านไป 3 ชั่วโมงดูครับว่ามันพองใกล้แตกแล้วครับ
ลองจินตนาการดูครับ ถ้าเป็นเส้นเลือดจริงของเรา เรากินเค็มทุกวันเป็นเดือนเป็นปี เส้นเลือดเราจะชำรุดขนาดไหนครับ
ไอ้จุดๆนี้ก็คือน้ำนะครับ และตรงนี้ก็คือเกลือนะครับ นี่คือเส้นเลือดครับ เมื่อคุณกินเค็มกินเกลือเข้าไป ความเข้มข้นของเกลือที่อยู่ในเส้นเลือดกับน้ำที่อยู่ข้างนอกจะมีความเข้มข้นต่างกัน เมื่อเกลือที่อยู่ในเลือดมีความเข้มข้น ร่างกายเราจึงพยายามทำให้เกลือที่อยู่ในเส้นเลือดเข้มข้นน้อยลง โดยการดึงน้ำที่อยู่รอบข้าง ดึงเข้ามาในเส้นเลือด ในที่สุดจึงทำให้เส้นเลือดพองโตครับ
นี่แหละครับความดันสูงก็คือภาวะเส้นเลือดพองโตทั้งร่างกาย เดี๋ยวมาดูภาพเอ็กซเรย์ของจริงคนที่เป็นภาวะเส้นเลือดแตกเป็นแบบนี้ครับ
นี่คือภาพ CT สแกนของสมองของคนที่เส้นเลือดแตกในสมองนะครับ เมื่อขยายใหญ่ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ครับ เส้นเลือดพองโตเลยใช่ไหมครับ พอพองโตแล้วมันทนไม่ไหวจากการพองด้วยน้ำทำให้เส้นเลือดแตกครับ
คนความดันสูงฟังให้ดีนะครับ เพราะคุณเสี่ยงเป็นภาวะเส้นเลือดแตกมากกว่าคนปกติ 5 เท่าครับ
คนที่มีความดันสูงจะเสี่ยงเป็นเส้นเลือดแตกในสมองถึง 5 เท่าครับ คนที่เป็นความดันสูงจะเสี่ยงเป็นสมองแตก โรคหัวใจ โรคต้อหิน และเกี่ยวกับเรื่องสมรรถภาพทางเพศลดลงด้วยครับ
และเรื่องของเรื่องมาจากการกินเค็ม คุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณกินเค็มขนาดไหน บางทีเราไม่รู้ตัวว่าเรากินเค็มครับคำตอบคือองค์การอนามัยโลกบอกว่าห้ามกินเค็มหรือห้ามกินเกลือเกิน 5 กรัม 5 กรัมก็คือช้อนชา 1 ช้อนชาเท่านั้น ห้ามเกิน 1 ช้อนชา แต่คนญี่ปุ่นกินเกลือหรือกินเค็มวันละ 10.1 กรัมเลยนะครับ แล้วคนไทยแหละครับ ผมว่ากินพอๆกัน เพราะว่าเป็นอย่างนี้ครับ
นี่คือหัวไชเท้าดองแค่ 3 ชิ้นเล็กๆ 3 กรัมแล้วนะครับ เกี๊ยวซ่า 6 ชิ้นใส่กับน้ำจิ้มปาไป 4 กรัม ราเมง 1 ชามมีเกลืออยู่ 6 กรัมเลย
เห็นไหมครับว่าแค่ 1 วันเรากินก๋วยเตี๋ยว 1 ชาม กินเกี๊ยวซ่า 1 จาน และหัวไชเท้าแค่ 3 กีบเท่ากับการกินเกลือ 13 กรัม มันมากกว่ากรมอนามัยโลกที่กำหนดไว้ห้ามกินเกิน 5 กรัม ถามว่าบ้านเรากินเค็มขนาดไหน ก็แค่ดูผัดกะเพราอย่างเดียวก็ได้ครับ เค็มนะฮะผัดกะเพราหรือแกงจืดก็ได้แค่แกงจืดนะครับใส่น้ำปลาเยอะขนาดไหนล่ะครับเคยรู้ไหมครับว่าคนที่กินเค็มแล้วไม่มีปัญหาความดันไม่สูง แต่คนที่กินเค็มแล้วความดันสูงเขามีร่างกายแตกต่างกันยังไง บอกใบ้ให้ก็ได้ ญี่ปุ่นเรียกว่าโซ เทียบกับโปเคยได้ยินไหมฮะ
เจ้าหน้าที่ก็มาถามคุณยายว่ารู้จักโซเทียบกับโปไหม คุณยายบอกรู้จักค่ะ เราไปตรวจทุกปีเลยค่ะ พวกเราก็ไปตรวจทุกปีเลยครับ มาดูสถานที่ตรวจสุขภาพที่โทเมชิ นี่ก็คือคิวการตรวจแล้วทุกคนเขากำลังตรวจอะไรกันอยู่ เจ้าหน้าที่เอาปัสสาวะมาเช็คด้วยเครื่องตรวจฉี่ นี่ไงคำพูดนาโตคาริฮิแปลว่าโซเทียบกับโป คะแนนของโซเทียบกับโปของคุณคือ 2.8 ความหมายของโซเทียบกับโปก็คือนะครับนี่คือโซเดียมนะครับและนี่คือโพแทสเซียม เกลือเทียบกับโพแทสเซียม แล้วโพแทสเซียมคืออะไรล่ะครับ
ความหมายของโซเทียบกับโปคืออะไรครับ โซมาจากโซเดียม โปมาจากโพแทสเซียม โซเดียมก็คือเกลือ โพแทสเซียมก็คือผลไม้หรือผัก นั่นหมายถึงคุณกินเกลือได้ แต่คุณต้องกินผักและผลไม้เทียบกันครับ
อธิบายอีกรอบนะครับ ข้างบนนี้คือโซเดียม และข้างล่างนี้คือโพแทสเซียม มาหารดูก็เท่ากับว่าค่าต่างของโซเดียมและโพแทสเซียมครับ และถ้าหารแล้วต่ำกว่า 4 ก็จะปลอดภัยในเรื่องความดันสูง และคนนี้ก็คือ 1.7 ก็คือปลอดภัยครับศาสตราจารย์โอซาวะอธิบายถึงกราฟ นี่คือกราฟ นี่คือโซเทียบกับโป และนี่คือความดันนะครับ ถ้าโซเทียบกับโปแล้วยิ่งต่ำเท่าไหร่มีค่าต่ำเท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสทำให้ความดันต่ำลงครับ
เรารู้แล้วครับว่าการลดเกลือก็จะทำให้ความดันเราลดลง แต่หลายคนลดเกลือไม่ได้ครับ ในเมื่อลดเกลือไม่ได้ เราก็เพิ่มการกินผักก็จะทำให้ความดันลดลง นั่นหมายถึงโซเทียบกับโป แล้วไม่ให้ค่าโซเทียบกับโปขึ้นสูงเกิน 4 ครับ
จึงมีการรณรงค์ทำไส้เกี๊ยวซ่าที่ไม่มีเนื้อมีแต่ผักอย่างเดียว เราเข้ามาถามบริษัทผลิตเกี๊ยวซ่า ประธานบริษัทบอกว่าผมไม่ได้ลดเกลือเลยครับ ถ้าลดเกลือมันจะไม่อร่อยครับ แต่เพียงเพิ่มผักมากขึ้นครับครับ นี่คือโปรเจกต์ของเมืองจังหวัดชิซูโอกะเลยครับ ให้มีการใส่ผักเข้าไปในกับมากขึ้น เมื่อเทียบตัวเลขโซเดียมกับโพแทสเซียมแล้วจะมีตัวเลขที่ต่ำทำให้ปลอดภัยจากความดันสูงได้ครับ และนี่ก็คือ corner ขายปิ่นโตลดความดัน ซึ่งจะมีผักมากขึ้นและลดเกลือ รองศาสตราจารย์มิโซตะยูริเป็นคนคิดค้นโปรเจกต์นี้ครับเพื่อลดความดัน เธอบอกว่าลดการกินเค็มลดเกลือได้ก็จะดี แต่ทุกคนเลิกกันไม่ได้ หยุดกันไม่ได้ เลยต้องเพิ่มผักลดโซเดียมแทนครับ
คำถามคือแล้วเราควรจะกินผักขนาดไหน ถึงจะลดเกลือหรือลดความดันที่เราเป็นอยู่ได้ครับ และต้องกินผักขนาดไหนล่ะครับ
นี่ครับก็เขียนว่านะครับองค์การอนามัยโลกแนะนำให้กินโพแทสเซียมวันละ 3,500 กรัม เพื่อลดความดัน
แล้วรู้ไหมครับว่าคนญี่ปุ่นขาดโพแทสเซียมหรือขาดผักขนาดไหนกันคำตอบคือ
คนญี่ปุ่นขาดโพแทสเซียม 1,200 มิลลิกรัม อีกทีนะครับ ขาด 1,200 มิลลิกรัม นั่นหมายถึงขาดมากกว่า1ส่วน3เลยครับ นี่ครับปรากฏว่านะครับใน 10 คนความดันลบ 13 ลบ 15 ลบ 16 ลบ 7 อันนี้ไม่ลด ความดันลดลงเกือบทุกคนเลยครับ
แน่นอนครับ คนไทยก็ขาดโพแทสเซียมหรือขาดผัก รู้ได้ยังไง ก็เราเป็นความดันกันเยอะ 3 คนเป็น 1 คนไงครับ นี่ก็คือคำตอบครับ คนที่เป็นความดันสูง นั่นก็คือขาดผักครับ ไม่พอครับ มีวิธีการออกกำลังกายแล้วลดความดันได้ครับ ธรรมดาแล้วมีการสอนให้เราวิ่งวันละครึ่งชั่วโมงทุกวัน แต่ว่าเราไม่มีเวลาพอ และเราก็เหนื่อยด้วย มีผลวิจัยใหม่ ออกกำลังกายแบบเบาๆ ไม่ต้องวิ่งแต่ลดความดันได้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมากครับ วิธีการขยับตัวแล้วลดความดัน คิดว่า 98% ยังไม่รู้ครับ เป็นวิธีการแบบง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ
มาเป็นเพื่อนกับผมครับวิธีการ
มีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์2กดเพื่อนๆ3กดแชท
กดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนๆเติมเข้าไปว่า
ขอวิดีโอฟรีการขยับตัวลดความดัน
ทำไมถึงต้องขอวิดีโอแบบนี้ครับ ก็เพราะว่าเพจของผมมีคนติดตามทั้งหมดประมาณ 3 ล้านคน แต่เวลาผมโพสต์ทีไร AI ก็จะแจ้งเตือนแค่ 1%เท่านั้น ดังนั้นถ้าเป็นเพื่อนของผมทุกคนจะได้วิดีโอครับ ผมเลยใช้วิธีแบบนี้ แล้วสำหรับคนที่เพิ่มเพื่อนไม่เป็นทำยังไง ง่ายนิดเดียว เอาวิดีโอของผมนี้ไปให้คนรักของคุณ แล้วคนรักของคุณจะสอนวิธีการเพิ่มเพื่อน ง่ายนิดเดียวครับ แล้วเจอกันในวิดีโอครับ